อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาตามหาโบโรน่ากันค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวไปตามหาโบโรน่ากัน อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ลองหาดูสิ โบโรน่า
ราคาเท่าไหร่ โบโรน่า โบโรน่า น้องดูราคาเท่าไหร่ เราไปดูนี่กัน เฮ้ย มาม่าโอเค กินมาม่าโอเค คือแบบเราเป็นคนชอบมาม่า เป็นนมนะทุกคน เซเว่นนะคะ นมป้ายป้าย อุ้ย เอากับเราด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่ามันจะราคากี่บาท มันหยิบไม่ได้อะ เอ๊ะ อันหนึ่งนะคะคุณดูกล้อง เดี๋ยวเราขอหยิบโบโรน่าก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะ
ได้แล้วค่ะทุกคน คิดตังค์กันดีกว่า โบโรน่า โบโรน่า ช่องนี้เลยนะคะทุกคน
เว็บว่าตัวเล็ก
เว็บ
ที่นี่เขาทำประกันให้โควิดด้วยป่ะ
ยอดเงินนะคะ
มีนะ เขามีเนาะ
มีไหม มันยังไง
36 บาทลูก
399 เข้าอะไรนะ จะถามอยู่ ถามอะไร ตอนนี้ ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราถ่ายตอนออกไปเลยนะ
นะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชั่งน้ำหนักดูนะ จะวางของไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ เราชั่งกัน ว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงนะ เฮ้ย น่ากิน โอ้ my god ขึ้นมาตั้งกิโลหนึ่งแน่ ทุกคนค่ะ จาก 55 ที่ลดมา 3
3 ขีดนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วค่ะ 1 โล
บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ก็คือคลิปตามหาโบโรน่านั่นเองค่ะ บ๊ายบายนะ